โอ้โหแล้วทำมาไม่ได้เปิดซะด้วย
เดี๋ยวจะหาเพื่อนชนแก้วหน่อย เฮ้ย คืนนี้ต้องมากินเหล้า ต้องเมาสักหน่อยแล้วนะ สงสัยว่าคนกินเหล้า ทำไมมันเมาที่ขา ไม่เมาแล้วก็ธรรมดา แต่พอเมาเป๊ไปเป๊มานั่งก็ซดนอนก็ซดดึกดึกเดินยังตื่นมาซดซดตั้งแต่สุรา จะหมดอีกแล้วเนี่ย
วันนี้น้องเอ็กขอบคุณด้วยนะครับที่ยูเนียนมอลล์นะครับที่ไปเป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณนะครับ
อัตกะแตนยงโยผูกโบทัดดอกจำปา อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆแล้วก็ชุ่มก็ช่วยอายหนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วยนุ่งกางเกงขากล้วยแบกไห้ก็สุรา ไปเมา
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง